เทปกันเปิดใสนะครับว่าดีไหมนะครับเอาตรงๆนะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียพอๆกันนะครับแต่ว่าเราจะใช้ส่วนที่ดีอย่างไรนะครับดูกันเปิดใสตัวนี้นะครับด้วยองค์ประกอบที่รองเท้านะครับผมมันใกล้เสื่อมสภาพแล้วนะครับผมทั้งกาวปีกาวเปิดมีการซ่อมกาวมีการเย็บแล้วนะครับแต่ติดปัญหาที่พื้นรองเท้าตัวนี้นะครับกำลังจะแตกแล้วนะครับผมเลยใช้เทปกันเปิดปิดให้นะครับผมตรงนี้ยังใช้ได้สักระยะนะครับผมสำหรับรองเท้าที่เป็นพวกหนังแท้หนังจิงโจ้นะครับผมแนะนำครับว่าไม่ให้แปะเทปกันเปิดนะครับผมไม่นั้นมีปัญหาแน่นะครับหนังลอกแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นรองเท้าที่ไม่แพงนะครับอย่างเช่นรองเท้าตัวบ๊วยตัวรองบ๊วยหรือตัวมิเลอร์แบบนี้เราสามารถใช้ได้สบายนะครับเกรดตัวท็อปผมก็ไม่แนะนำนะครับนอกจากว่าเป็นรองเท้าที่เป็นหนังสังเคราะห์ชนิดพิเศษก็คือในเกรดตัวท็อปนะครับผมดูนะครับนี่ตามนี้อันนี้สามารถติดได้นะครับผมและวิธีการปิดนะครับผมจริงๆผมเคยสอนไว้แล้วนะครับและผมไม่ได้ขายนะแต่ผมพยายามแนะนำพ่อค้าที่ขายเหล่านี้ว่าควรจะทำอย่างไรนะครับผมวิธีการปิดผมคิดว่าพ่อค้าคงจะสอนแล้วแต่ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมสอนให้อีกทีนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้
ข้อควรระวังนะครับสำหรับรองเท้าทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปหรือรองท็อปหรือตัวธรรมดาก็แล้วแต่นะครับผมถ้าปีลึกก็อันตรายนะครับผมแต่ถ้าเกิดสายใช้งานผมไม่กังวลส่วนสายที่เอาไว้โชว์นะครับอย่าติดนะครับผมซ่อมได้ถั่วขอบคุณมากครับหากรองเท้าท่านกาวปีกาวเปิดให้นึกถึงกาวซ่อมตัดนายถั่วเช่นกันนะครับ